อ่ะ อันนี้หลังจากตาเย้ย เทบ้านหลังนั้นเสร็จครับ จากทีมงานหัวหน้าจรวยเทบ้านหลังนั้นเสร็จ วิ่งลูกลังต่อเลยครับมาสต็อกลูกลังนะพี่น้องนะ นี่แน่ที่โนนภูเขานี่แหละครับ อือ มาดูครับที่สต็อกลูกลังของทีมงานเรืองแสงเคหกิจครับ อ๋อถอยขึ้นไปเลย อือ นี่ มาติดกันเลยครับ คันต่อไปเป็น ไร้สังกัดคันสีแดงครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้ถอยขึ้นมาเลยเหรอหรือว่าเทข้างล่าง โอ้เทข้างล่างครับ อืม อืม ไม่รู้จะถ่ายยังไงแล้วครับ งานนี้ก็มาที่สต็อกลูกลังครับ เปลี่ยนที่ใหม่ละ อือ ที่สูงครับนี่ ดูครับสูงเติบ มาดูป่าเยอะครับ สูงแค่ไหนครับถามใจเธอดูเขาว่าอย่างนั้น แต่เย้ยระวังนะ ตกไปนี่ไม่รอดนะบอกไว้ก่อน <laughs> สูงมากครับ อ่ะ กองเท่าภูเขาเลยครับ สูงมาก ที่สต็อกลูกรังของไอ้เรืองแสงเคหกิจครับหรือว่าทีมงานของหัวหน้าจรวยนี่แหละ ดินไม่มีที่เทแล้วครับเลยวิ่งสต็อกลูกรังไว้ครับ เนี่ยที่สต็อกลูกรัง ไปแล้วแต่เย้ย ล้มกองล้มกองไว้ครับ ให้รถถอยขึ้นมาเทง่ายๆนะ โอ้ที่สต็อกลูกรังเยอะมากครับสูงเติบ ดูครับ ถ้าพลาดนี่คือว่าไม่ต้องพูดถึงครับ ถึงล่างแน่นอน <laughs> โอ้ ดูครับที่สต็อก จะสูงเท่าต้นยางอยู่แล้วไปเยอะจะดันเกียร์ทำทางให้รถขึ้นมาข้างบนนะครับ ถอยขึ้นมาอีกนะครับ มาดูเจ้าล็อกคงคุยมั้งครับมาแล้ว มาแล้ว เจ้าล็อกคงคุยสงสัยจะเทข้างล่าง ขึ้นมาบนนึกว่าจะเทล่างช่างเขียว มาแล้วเจ้าล็อกคงคุยครับ อัดเต็มกล่องครับ มาแล้ว ถอยขึ้นไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมไหว ไหวไหมไหว โอ้ไหวอ่ะ คือ อ๋อ ยังไงของช่างเขียวเนี่ย ถอยไม่เหรออือ ไหวไหม หมด เออ เออเอออะไรของช่างเขียวเนี่ย เอา เอาใหม่ครับ นู่นแหละไปอีก อีกหมดครับไม่ไหวได้แค่นั้นแหละ <laughs> ได้แค่นั้นแหละครับ เออ เออ เออเบรกล้อตายเลย ไป ไปเยอะก็ไม่รอครับดันต่อครับสายดัน แต่เยอะสายดันครับ ดันอย่างเดียวครับวันวันไม่ได้ทำอะไรหรอก คลิปนี้ก็พามาดูที่สต็อกลูกรังของทีมงานหัวหน้าจร๊ยนะครับ ตรงไหนมีลูกรังสต็อกอย่างเดียวครับ เราลากไม้ก็มี อะไรนะ
เกือบถึงฟ้าแล้ว
สูงปานนั้นเลยเหรอ
โอ้ ว่าเกือบเกือบจับฟ้าได้แล้วนี่ประมาณคืบนึง เกือบถึงเกือบถึงอ่ะ นี่ครับอยู่นู่นน่ะยอดลูกรัง
ยอดลูกหลัง
บอกก็บอกมันเทอยู่ข้างล่างอ่ะขึ้นมาทางข้างบน ตรงนี้ไม่เทนะนู่นอยากเทอยู่นู่น
เอารถแรงเนาะ
เอ อแรงไปว่ะเอ้าเขาเทอยู่นู่นเราเกตอยู่นั่นแหละ ตามใจครับ ผมนี่ ไม่มีขัดใจ
ตามใจครับ
อืมใครแรงก็แรงเลยนู่นน่ะเกือบถึงขี้ฟ้านั่นน่ะ เหลืออยู่นิดเดียว
แต่เยอะเพิ่งได้ได้หยุดครับทั้งวันครับ
โอ้ยอย่างนี้แหละทุกวัน
ได้ขับรถไถทั้งวันครับถ้าได้ดันแล้ว
อืมดันไม่หยุด
ดันไม่หยุดครับเพิ่งได้ได้จอดนี่แหละรถไถ
แต่ช้า
หยุดทีเดียวก็กินข้าวครับได้พักแค่นั้นแหละ ใช่ไหมแต่เยอะ
ใช่
แต่เยอะบอกตอนนี้อยู่บนยอดลูกรังครับ
ยอดลูกรัง ดู ดูยอดยาง
เดี๋ยวจะถึงยอดยางเลยดินี่
อืมเปลี่ยนแล้วนี่เปลี่ยน
สูงมากครับ แต่ก่อนนี้ยังบ่สูงเท่านี้เด้ ที่ก่อนนี้ยังบ่สูงเท่านี้เด้
มันยาง บ่อนี่มันเยอะได้บ่อเสาหก
อืมผมไปถ่ายอยู่ในบ่อมาก็เยอะอยู่เด้ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม
วันนี้เสร็จว่าวันนี้ไม่เสร็จหรอกมั้ง
คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
เอาเอาลูกรังมาเสร็จ